たべましょう！
สวัสดีครับ おはようございます。ตอนนี้ไทเกอร์ไปเล่นหิมะกำลังจะไปภูเขาร็อกโก้ตามไทเกอร์มาเลย มามา
วันนี้ไทเกอร์กำลังจะเดินทางไปที่ภูเขาร็อคโค เมืองโกเบ จังหวัดเฮียวโงะค่ะ เราเดินทางออกจากจังหวัดนาราไปยังภูเขาร็อคโค ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับกำลังจะขึ้นรถเมล์ตามมาเลย
เราจอดรถบริเวณที่จอดของโรปเวย์เพื่อซื้อตั๋วขึ้นไปยังด้านบนค่ะ ราคาตั๋วเด็ก 550 เยน ราคาผู้ใหญ่คนละ 1,100 เยน ใช้ได้ทั้งขาไปและขากลับค่ะ ใช้เวลาขึ้นไปด้านบนประมาณ 10 นาทีค่ะ เมื่อขึ้นไปถึงด้านบนแล้ว เราก็ต้องนั่งรถบัส เพื่อไปยัง Rokko Snow Park อีกต่อหนึ่งค่ะ โดยรถจะออกเป็นรอบตามเวลาที่แจ้งไว้ เรานั่งรถบัสมาถึงหน้า Rokko Snow Park แล้วค่ะ บัตรเข้า Snow Park สามารถซื้อแบบออนไลน์ หรือซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ เมื่อได้บัตรแล้วก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่แล้วเดินเข้าไปด้านในได้เลย ด้านในจะแบ่งออกเป็นหลายโซน เช่น โซนลานสกี โซนสำหรับเด็กเล่น โซนสำหรับเล่นเลื่อน และโซนทะเลสาบค่ะ สำหรับใครที่อยากเล่นสกีแต่เล่นไม่เป็น ที่นี่เขามีบริการสอนและให้เช่าอุปกรณ์ด้วยค่ะ โดยลานสกีจะเปิดในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมของทุกปี มาถึงโซนแรกที่ไทเกอร์สามารถเล่นได้ ด่านนี้มีกติกาว่าให้กลิ้งลูกบอลยักษ์ลงมาโดน snowman ถ้าโดนก็จะได้รางวัลค่ะ ถัดจากด่านลูกบอลยักษ์ก็จะเป็นโซนสำหรับครอบครัว มีลานประลองซูโม่ ซึ่งจะให้ผู้เล่นใส่ลูกบอลเป่าลมแล้ววิ่งชนกัน หากใครล้มออกนอกเส้นคือแพ้ค่ะ นอกจากนี้โซนนี้ยังมีให้ยืมเครื่องทำตุ๊กตาหิมะ ให้เด็กๆได้ปั้นตุ๊กตากันอีกด้วยค่ะ ไทเกอร์ปั้นตุ๊กตาหิมะเสร็จแล้ว ก็มาปาเป้าเล่นที่จุดนี้ค่ะ ถ้าปาโดนจะมีเสียงดังขึ้นมาด้วย หลังจากเล่นจนเหนื่อย เราก็มาหาอาหารเที่ยงทานกันค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็มาเล่นโซนเลื่อนกันต่อค่ะ ตรงโซนนี้มีการสอนสกีขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กๆอีกด้วยค่ะ โซนนี้ดูจะเป็นโซนที่ไทเกอร์ชอบมากที่สุดค่ะ เพราะว่าเล่นไปถึง 20 กว่ารอบเลย ตอนแรกก็เล่นไม่เป็นจนเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาช่วย หลังๆนี่เล่นคล่องเลยค่ะ เล่นจนถึงเย็นเราก็ได้เวลากลับกันแล้วค่ะ และเราจะพาไปที่ต่อไปกันค่ะ
กำลังจะไปที่ ตึกโกเบนะครับ โกเบทาวเวอร์ ตามไทเกอร์มาเลย
บริเวณนี้คนญี่ปุ่นเรียกกันว่าฮาร์เบอร์แลนด์ เป็นพื้นที่การค้าที่อยู่ติดกับท่าเรือโคเบ มีห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก และพิพิธภัณฑ์อันปังแมนด้วยค่ะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นตึกโกเบทาวเวอร์ค่ะ ในช่วงกลางคืนจะมีการเปิดไฟสลับสีสวยงาม ให้นักท่องเที่ยวได้ชมค่ะ
ไทเกอร์ตอนนี้ถึงโคเบทาวเวอร์นะครับสวยไหมครับดูสิครับ
เราสามารถเดินจากย่านฮาร์เบอร์แลนด์มายังตึกโคเบทาวเวอร์ได้ค่ะ ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร หากต้องการขึ้นไปชมบนตึกโคเบ สามารถซื้อตั๋วได้ที่ชั้นล่างคนละ 1,000 เยน บริเวณชั้น 2 จะเป็นร้านขายของที่ระลึกค่ะ
กำลังจะ กลับแล้วนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ EP หน้า กดไลค์กดแชร์ให้ไทเกอร์หน่อยครับบ๊ายบาย